คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตกำลังวิ่งตามงาน จนลืมวิ่งตามความหมายของชีวิตตัวเอง ถ้าคุณกำลังเหนื่อย เครียด สมาธิสั้น นอนน้อย และคนใกล้ตัวบอกว่า คุณไม่เหมือนเดิม นี่คือสัญญาณว่าถึงเวลาออกแบบสมดุลชีวิตและการทำงานใหม่ คุณกำลังฟัง World Mindset ช่องที่ชวนคุณเปลี่ยนความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต วันนี้เราจะวางแผนสมดุลแบบใช้ได้จริง ไม่มีคำหรู ไม่มีทฤษฎีเกินจริง มีแค่เครื่องมือเรียบง่ายที่ทำได้ทันที และทำซ้ำได้ทุกวัน ก่อนเริ่มขอให้ถามตัวเอง สาม ข้อ หนึ่ง. งานที่ทำวันนี้พาฉันเข้าใกล้ชีวิตที่อยากมีจริงหรือไม่ สอง. ถ้าฉันสำเร็จเรื่องงาน แต่สุขภาพและความสัมพันธ์พัง นั่นคือความสำเร็จจริงหรือไม่ สาม. ถ้าต้องเลือกสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดวันนี้ ฉันจะเลือกอะไร สมดุลชีวิตไม่ใช่การแบ่งเวลาเท่ากันเป๊ะ แต่คือการจัดลำดับความสำคัญให้ตรงกับคุณค่าชีวิต คิดเป็นสามทุนหลักที่ต้องดูแลพร้อมกัน คือเวลา พลังงาน และความสัมพันธ์ ทุนที่ หนึ่ง เวลา เราไม่ได้ขาดเวลา เราขาดความชัดเจน วันนี้ให้เลือก สาม งานสำคัญที่สุดเท่านั้น งานที่เหลือถือเป็นโบนัสไม่ใช่ภาระ กันเวลา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีสำหรับงานลึกที่ต้องใช้สมาธิ ปิดแจ้งเตือน วางมือถือให้ไกลตา ตั้งโหมดโฟกัสให้ตัวเอง นัดหมายประชุมให้เป็นช่วงเดียวติดกัน เพื่อลดการสลับโหมดสมอง ทุนที่ สอง พลังงาน คุณไม่ใช่เครื่องจักร คุณคือสิ่งมีชีวิตที่มีจังหวะขึ้นลง สังเกตเวลาที่พลังสูงสุดของคุณ แล้ววางงานยากไว้ในช่วงนั้น พักสั้น ห้า นาทีทุก สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที ยืดตัว ดื่มน้ำ หายใจลึก อย่าฝืนทำต่อเมื่อไฟในตัวเริ่มมอด เพราะงานที่ทำตอนพลังต่ำมักต้องกลับมาแก้สองรอบ ทุนที่ สาม ความสัมพันธ์ คนสำคัญคือแบตเตอรี่ชีวิต ใส่นัดหมายชีวิตส่วนตัวลงในปฏิทินเหมือนนัดงาน เวลาครอบครัว เวลาคู่ชีวิต เวลาพูดคุยกับตัวเอง การมีคนให้รักและไว้ใจทำให้เราแข็งแรงพอที่จะรับมือทุกความกดดัน ต่อไปคือชุดเครื่องมือปฏิบัติ สิบ ข้อ ใช้ได้เลยตั้งแต่วันนี้ ข้อ หนึ่ง พิธีเริ่มวัน ตื่นเวลาเดิม ดื่มน้ำอุ่น ตั้งเจตนาของวันว่า วันนี้ฉันจะทำสิ่งสำคัญให้เสร็จหนึ่งอย่าง หายใจลึก สอง นาที แล้วเปิดทำงานด้วยงานสำคัญที่สุดทันที สามสิบ นาทีแรก แบบไม่มีสิ่งรบกวน ข้อ สอง บล็อกเวลางานลึก กันเวลา สอง ช่วง ช่วงละ เก้าสิบ นาทีสำหรับงานที่สร้างคุณค่าแท้จริง ปิดทุกการแจ้งเตือน ตั้งมือถือเป็นโหมดเครื่องบิน ถ้าเป็นไปได้ทำในที่เงียบ ข้อ สาม กฎ สาม งานสำคัญ เช้าเขียนรายการ สาม งานสำคัญที่สุด ถ้างานใหม่โผล่มาให้ถามว่าสำคัญกว่า สาม งานนี้ไหม ถ้าไม่ให้บันทึกไว้ในรายการรอ ไม่แย่งที่ของสิ่งสำคัญ ข้อ ห้า จัดการประชุมอย่างมีขอบเขต ตั้งวาระและเวลาชัดเจน ปิดประชุมเมื่อได้ข้อสรุป สิ่งใดตอบได้ในข้อความอย่าเรียกประชุม ข้อ หก พักแบบมีคุณภาพ พักไม่ใช่การหนีงาน แต่เป็นส่วนหนึ่งของงาน พักสั้นหลายครั้งดีกว่าฝืนยาวครั้งเดียว เดิน สิบ นาที รับแดดอ่อน ยืดกล้ามเนื้อ หายใจลึก ไม่ฝืนทำต่อเมื่อไฟในตัวเริ่มมอด ข้อ เจ็ด พิธีปิดงานรายวัน ก่อนปิดคอม สิบ นาที ทบทวนสิ่งที่ทำเสร็จ เขียนสิ่งที่ยังค้าง กำหนด สาม งานสำคัญของพรุ่งนี้ และพูดกับตัวเองว่า วันนี้พอแล้ว ให้สมองรู้ว่าคุณหยุดจริง เพื่อกลับมาเริ่มใหม่ได้แรงกว่า ข้อ แปด ทบทวนรายสัปดาห์ เสาร์หรืออาทิตย์ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ทบทวนว่าอะไรได้ผล อะไรเปลืองพลัง ตัดงานที่ไม่จำเป็น เพิ่มเวลาสำหรับสิ่งที่เติมไฟ ปรับปฏิทินให้สอดคล้องกับฤดูกาลชีวิต ไม่ฝืนรูปแบบเดิม ข้อ เก้า รายการหยุดทำ เขียน stop doing list อย่างน้อยสัปดาห์ละข้อ ตัดงานที่ไม่สร้างคุณค่า ตัดการเลื่อนไถโซเชียลแบบไร้สติ ตัดการรับบทซุปเปอร์ฮีโร่ในทุกเรื่อง ข้อ สิบ วันพักเต็มรูปแบบ สัปดาห์ละหนึ่งวัน ปิดงานเกือบทั้งหมด อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับคนที่รัก หรืออยู่กับความเงียบ ให้ระบบประสาทได้พักจริง เพื่อกลับมาแข็งแรง หลายคนบอกว่าทำไม่ได้เพราะงานเยอะ หัวหน้าคาดหวัง ลูกค้ารอ เราจึงต้องสื่อสารขอบเขตอย่างเป็นผู้ใหญ่ อธิบายสถานการณ์ ผลกระทบ และข้อเสนอทางเลือก เช่น ถ้ารับงานนี้เพิ่ม วันนี้งานสำคัญจะเลื่อน ผมเสนอให้ส่งเวอร์ชั่นแรกพรุ่งนี้ สิบโมงเช้า แล้วเก็บรายละเอียดบ่าย ความชัดเจนทำให้คนเคารพเวลาเรามากกว่าการตอบรับทุกอย่างแล้วทำไม่ทัน ระวังกับดัก สาม อย่าง กับดัก หนึ่ง เอาชั่วโมงทำงานมาแทนคุณค่าชีวิต กับดัก สอง ทำงานยากในช่วงพลังต่ำจนเสียสองรอบ กับดัก สาม ปล่อยให้ความรู้สึกผิดกัดกินเวลาพัก จนพักก็ไม่เต็มที่ ทำงานก็ไม่เต็มที่ ตัวอย่างตารางวันที่สมดุล เช้า ตื่นเวลาเดิม ดื่มน้ำอุ่นสองแก้ว ยืดตัวสั้นๆ วางแผน สาม งานสำคัญ ทำงานลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแรกโดยไม่แตะมือถือ สาย ประชุมสั้นเฉพาะที่จำเป็น สรุปชัดทุกครั้ง เที่ยง กินช้า เคี้ยวให้รู้รส เดินอย่างน้อย สิบ นาที บ่าย งานเบา ตอบอีเมลเป็นชุด แล้วงานลึกสั้น สี่สิบห้า นาที เย็น ออกกำลังกาย สามสิบ นาที กลับบ้านโดยตั้งโหมดไม่รบกวน ค่ำ เวลาครอบครัว อ่านหนังสือ ยี่สิบ นาที ปิดจอ สอง ชั่วโมงก่อนนอน ก่อนนอนเขียนบันทึกสั้นสามบรรทัด สิ่งที่ขอบคุณ สิ่งที่ได้เรียนรู้ และสิ่งที่จะทำพรุ่งนี้ เมื่อตารางพังในบางวัน ให้กลับมาที่หลักง่ายๆ ทำสิ่งสำคัญก่อนแล้วค่อยแก้ที่เหลือ หายใจลึกๆ ช้าๆ สิบ นาที restart ระบบประสาท ยอมรับว่าวันที่ไม่สมบูรณ์คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่สมบูรณ์ จำไว้ สมดุลชีวิตไม่ใช่จุดหมายที่ถึงแล้วจบ แต่คือการเลือกซ้ำทุกวัน เลือกสิ่งสำคัญ เลือกคนสำคัญ เลือกดูแลตัวเอง เมื่อคุณดูแลเวลาพลังงานและความสัมพันธ์ได้สมดุล สมดุลจะเกิดขึ้นเอง ถ้าสิ่งที่ฟังมามีคุณค่า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เราสร้างสังคมที่ทำงานดีและใช้ชีวิตดีไปพร้อมกัน ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน และเรียนรู้ คือเคล็ดลับความสำเร็จ